ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ
เออสวัสดีพวกหน้าส้นตีนทั้งหลาย ตอนนี้จอห์นดี้นั้นกำลังจะเข้าสู่โลกใหม่แล้ว เขาจะได้เป็นวัยรุ่น New World แล้ว แต่หลายคนก็อยากจะได้ดีจอห์นดี้อยู่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้จอห์นดี้ด้วย และบอกมาซิว่าคุณนั้นรักจอห์นดี้แค่ไหน คอมเมนต์มาเลย ไปกัน
ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน
นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ
<laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร maoukuma X คิงพีซ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เช้านี้ที่โลกทาวในคิงสังกะสีมาดูซิวันนี้เราเจออะไรอีกบ้าง เดินไปไม่ถึงสองเมตรก็เจอความอลเวงอะไรกันนี่ แล้วก็มีคนบอกว่าเจ พี พี กับเราเปล่า ด้วยความที่จอห์นดี้นั้นกระหายในการ พี วี พี อย่างมาก เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไป New World แล้วต้องเตรียมพร้อมกันหน่อย เพราะว่าที่นู่นเขาบอกว่ามันโหดร้ายมากๆเลยอยู่ๆก็มีคนมาด่าจอห์นดี้ว่าไอ้แมลงสาบทอดอื้อหือของขึ้นเลยของขึ้นมาเลยมึงมาเลยไอ้ชิบหายถ้ามึงจะลุมด่ากันขนาดนี้มึงออกมาต่อยกับกูเลยมาและและศึกชิงเจ้ายุทธภพก็จะเริ่มต้นขึ้น ยกแรกระหว่างจอห์นดี้ที่ใช้ผลแก๊สกับนกฟินิกซ์จากยุคทีนิเชียน ผมฟันฟันฟันแล้วมันก็หนีไอ้ตัวนี้มันหนีแล้วมันฮิวตัวเองได้ด้วย นี่เลยผมพ่นกลิ่นปากออกไปแล้วก็ระเบิดตุ้มทันใดนั้นกูก็รู้สึกตัวแล้วว่ากูโดนฟินิกซ์จากยุคทีนิเชียนสองตัวลุมกระทืบอยู่แน่นอนว่าความโหดเหี้ยมของจอห์นดี้นั้นไม่ปราณีใครผมฆ่าแม่งทุกคนอยู่แล้วและแล้วผมก็เก็บนกตัวแรกตายโหงไปได้นกตัวที่สองไม่วายเดี๋ยวผมจะฆ่ามันต่อเลยแต่ไม่นานนักผมก็ฆ่ามันตายโหงทันทีโอ้ง่ายนิดเดียวแต่ตอนนี้ใช้พลังของยุคทีนิเชียนมากเกินไปตอนนี้เขากำลังอ่อนแรงและเขากำลังจะตายและก็แน่นอนฮะพูดไม่ทันขาดคำฟินิกซ์ก็ฆ่ากูตายหลังจากที่เรา พี วี พี กันเสร็จแล้วผมก็เห็นแล้วว่าฝีมือของสองคนนี้มันเฟี้ยวขนาดไหนผมก็เลยชวนเขาไปลงดันกับจอห์นดี้สนใจไปมาและแน่นอนเขาก็ตอบตกลงจอห์นดี้โดยไม่ลังเลเมื่อกี้ยังฆ่ากันอยู่เลยตอนนี้กูเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอวะเนี่ยเร็วชิบหายเลยและบ่าวนี่ก็แสบมากเลยมันเห็นว่าตัวนี้ขึ้นเรือจอห์นดี้มามันเลยฆ่าตายโหงเลยโอ้โห มึงกลายเป็นเพื่อนแท้กูตอนไหนวะเนี่ยและแล้วเราก็เดินทางมาถึงมารีนฟอร์ดก็เจอกับคลื่นสึนามิยักษ์ใครไม่ตีหนวดขาววะเนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้วกูเหมือนไอ้คนตีน่าจะพัดไปกับสึนามิแล้วกูต้องมาเก็บงานให้มันอีกโอ้โห คนดีจริงๆเลยกูโอเคไปได้เวลาลงดันกันละรู้สึกว่าจอห์นดี้ช่วงนี้จะเป็นดาราดังมีคนมาขอถ่ายรูปตลอดเลยอืคนดีมันก็อย่างนี้แหละครับอืมไหนมาดูดิว่าเวลสองพันและลงดันนี่มันจะเฟี้ยวขนาดไหนกูจะตายบ้างหรือเปล่ามาดูกัน ลงดันนี่มันง่ายเหลือเกินฟันฟันแล้วก็ระเบิดโอ้โห easy นะ สบายบือสะดือโบสิ่งที่ผมชอบที่สุดในการลงดันก็คือการที่กูได้กระทืบไอ้บักใหญ่นี่แหละฮะแม่งเฟี้ยวชิบหายเลย เดินช้าแต่นี่โดนกูเลยฟันฟันชับชับชับทำไมหลายคนถึงเลือกจะใช้ดาบเอ็มมามากกว่าสามดาบสุดหล่อเท่กันวะผมไม่เข้าใจเลยวะมันเทพขนาดนั้นเลยเลยวะใครรู้คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะผมเป็นคนใช้เยอะมากๆเลยดาบเอ็มมาเนี่ยเห็นคนใช้เยอะก็อยากได้ซะแล้วสิแม่อยากให้กูไปโลกใหม่ได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวรู้กันเล่นอยู่สักพักอยู่ๆก็มีน้องหลุดคนหนึ่งอ้าวเฮ้ยมึงทิ้งกันอย่างนี้เลยวะเฮ้ยไปไม่บอกลากันเลยเหรอ สงสัยแม่ใช้ไปนอนนะฮะพรุ่งนี้ต้องเรียนออนไลน์แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ถึง wave สามสิบแล้วง่ายนิดเดียวมีจอห์นดี้กลัวอะไรล่ะครับภาระล้วนๆเลยกูเนี่ยวิ่งอย่างเดียวแต่แล้วแล้วจอห์นดี้ก็ฆ่าบอสตัวสุดท้ายลงได้โอ้โหสบายแล้วโอ้ได้ได้มาอีกห้า gem เลยนะบวกกันแล้วกลายเป็นเก้า gem เฮ้ยทำไมได้เยอะจังวะตาเนี่ยใครรู้บอกหน่อยแล้วกันนะเออตาก่อนๆนี่กูได้น้อยนิดเดียวนะลงดันทุกทีรู้สึกว่าตัวเองรวยมากและอยู่ๆไอ้บ่าวนี่ฮะไอ้วัยรุ่นชุดนอนก็มาขอผลกับกูเฉยเลยด้วยความที่จอห์นดี้นั้นมีจิตใจเมตตากรุณาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ไม่รอช้าผมก็เลยสุ่มไปเลยเดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะออกอะไรอยู่ๆก็ได้แล่เฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยดวงมาว่ะวันเนี้ยแล้วผมก็ได้ผลกาวิตีฮะทุกคนเฮ้ยผลนี่มันสุดยอดไปเลยนะผมก็ไม่รอช้ากระโดดให้ไปเลยอ่ะใครได้ก็เอาไปเลยนะและแน่นอนผลนั้นก็ตกกับไอ้วัยรุ่นชุดนอนนะแต่อยู่ๆไอ้วัยรุ่นชุดนอนนี่เหมือนอยากจะทำความดีต่อมันจะให้ผลนี้กับเบคอนอย่างนั้นเหรอผมรู้สึกซึ้งในน้ำใจของเขามากเขาอยากได้ผลแต่เขาเลือกจะให้ผู้เล่นใหม่ก่อนโอ้โหนี่น้ำใจชัดๆแต่สุดท้ายที่ไหนได้แม่งกวนตีนไอ้เชี่ยนี่หลอกให้อยากและจากไปอือหือกูยังชอบแต่ไม่เป็นไรผมสุ่มได้ผลแมกมาผมจะเอาผลนี้ไปให้น้องใหม่ซะเอาไปเลยพ่อหนุ่มไม่ต้องไปสนใจวัยรุ่นชุดนอนนะนะมันกวนตีนกูสุ่มกาวิตี้ให้ไม่เอามันบอกอยากได้ผลอื่นโอ้โหมึงไม่รู้เหรอว่าผลนี้มันโหดขนาดไหนอย่างนี้ถ้าไม่เอามึงเอากลับมาให้กูก็ได้นะไอชิบหายเรื่องมากจริงๆเลยไอ้วัยรุ่นชุดนอนเนี่ยใครเจอแม่งกระลุมกระทืบแม่งเลยแล้วกันนะทุกคนเป็นคนดีและอยู่ยากโอเคผมกลับมาฟาร์มที่นี่ดีกว่าเกาะมารีนฟอร์ดผมต้องฟาร์มเวลอีกประมาณยี่สิบห้าเวลเพื่อจะไปเกาะต่อไปนั่นเองหนวดขาวจ๋าฉันมาแล้วจ้าตบแม่งเลยนะจ้านี่ตายไปซะโง่ฟาร์มตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็มืดตึ๊ดตือแล้วโอเคผมจะเลเวลสองพันยี่สิบห้าแล้วนี่ฆ่าแม่งเลยโอเคเรียบร้อยแฮ่เหนื่อยจังเลยผมที่กลับมาที่โลกทาวอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังดิวผลปีศาจกันไม่เลิกนะดูสิผลมงผลมืดอะไรก็ไม่รู้และเหมือนเดิมกูก็เห็นไอ้วัยรุ่นชุดนอนคนเดิมเลยเฮ้ยมันไส้มันชิบหายเลยว่ะและพอผมย้ายเซิร์ฟมาผมก็เจอกับนี่ฮะวัยรุ่นอีโมจิแตงโมอะไรกันนี่ความเลือดร้อนของจอห์นดี้นั้นเห็นใครเดินออกมาไม่ได้กูฆ่าหมดเลยโอ้โหกูกลายเป็นวัยรุ่น toxic ยิ่งฟินิกจากยุคทีนิเชียนนี้ไม่ได้เลยกูต้องไล่ฆ่ามันกูอยากจะล้างเผ่าพันธุ์มันเหลือเกินเลยนี่ไงตายโหงไปซะแล้วผมก็ไล่ฆ่าบักหูขี่คนหนึ่งมันกำลังหนีผมแต่ทันใดนั้นเองมันก็กลายร่างเป็นมังกรนี่มึงไม่รู้ซะแล้วว่าจอห์นดี้อ่ะมีฉายาว่านักล่ามังกรนะเว้ยมึงตายแน่ไม่มีสิ่งใดที่จอห์นดี้มองไม่เห็น <laughs> ตาย
<laughs> เตรียมตัวแล้วกูเตรียมตัวเพื่อจะไป New World ยังไงล่ะและตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะสุดท้ายในโลกเก่านั่นก็คือเกาะมนุษย์เงือกนั่นเองเพื่อจะไปฟาร์มเล่นมาตั้งหลาย อี พี เราไม่เคยมาเกาะนี้เลยด้วยซ้ำนะอืมกูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีเกาะนี้อยู่ด้วยผมได้ยินตำนานของเกาะนี้มายาวนานว่าเกาะนี้มันอยู่ใต้ทะเลแต่เหมือนเกาะนี้ขึ้นมาบนบกซะแล้วเหรอนี่วิวัฒนาการขนาดนั้นแล้วเหรอผมไม่รอช้าวิ่งหาจุด set spawn ว่ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโหหายากชิบหายเลยโอโอเคเจอแล้วอืมอัดตูดหน่อยนะจ้าน้องจ๋าผมก็ไม่รอช้ามารับ quest เลยแต่ว่า quest มันต้องเลเวล สองพันหนึ่งร้อย กูยังเลเวล สองพันยี่สิบหก อยู่เลยกูต้องไปรับ quest ที่ไหนวะเนี่ยกูงงไปหมดละทันใดนั้นผมเหมือนจะเจอ quest ของตัวเองและน่าจะเป็น quest นี้นะเลเวล สองพัน ให้เราไปจัดการเหมือนจะเป็นปลาดุกหรือปลาบูสักตัวหนึ่งแหละให้จัดการเจ็ดตัวดูหน้ามันสิแม่งโคตรตลกเลยผมไม่รอช้าก็ชักบิสโตมาใช้ปานวาลีเลยมาฟันพับพับพับอืมผิดเรื่องหรือเปล่าวะผมที่รู้สึกว่าไอ้ปานวาลีมันฟาร์มยากก็เลยไปเปลี่ยนเป็นผลเงาให้ลูกน้องจัดการแทนดีกว่ากูไม่ต้องทำหาอะไรเลยอืมสบายดีเหมือนกันฟาร์มปลาบูจนกูเลเวล สองพันห้าสิบ แล้วก็ต้องรับ quest ใหม่กันสักที quest ไหนวะเนี่ยน่าจะอันนี้หรือเปล่านะ quest น้องผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าให้ไปจัดการผัวเขาที่เป็นมนุษย์เงือกที่ใช้คาราเต้คนนี้แหละครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะน้องสาวหน้าตานายก็หล่อดีนี่มีซิกแพคด้วยโอ้หน้ารูปไร้ลมเล้าอะไรเงี้ยไม่รอช้าผมก็ให้ลูกน้องผมไปกระลุมกระทืบมาเลยนี่มึงหล่อนักใช่ไหมนี่ใครบังอาจหล่อกว่าจอนดี้ก็ตายโหงหมดทุกคนนะบอกเลย <laughs> ผมที่กระทืบผัวน้องเขามากกว่าร้อยรอบและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเปลี่ยน quest แล้วเพราะผมเลเวล สองพันหนึ่งร้อย แล้วลาก่อนนะต่อไปผมก็มาเจอกับไอ้นี่เลยฮะวัยรุ่นมนุษย์เงือกดูสิแม่งใส่เสื้อแวนพาดาบด้วยและส่งผมแม่งโคตรหล่อเท่มึงคิดมึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกูผมดูหน้ามาแล้วเหมือนมันจะติดโควิดผมก็เลยนี่เลยใช้แผน social distancing ให้ลูกน้องไปจัดการแทนละกันกูไม่ขอยุ่งเกี่ยวและตอนนี้ผมก็ฟาร์มกับไอ้บักแวนจนผมเลเวล สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วอู้ลาก่อนนะไอ้วัยรุ่นมนุษย์เงือกตายซะต่อไปก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเข้าไปฟาร์มในปราสาทแห่งนี้แล้วอู้ไหนมาดูซิที่นี่มีอะไรบ้างว้าวยังใหญ่เลยมีลูกน้องและอันนั้นใครวะหน้าฟ้าฟ้านี่โดเรมอนหรือเปล่าวะเนี่ยพอเดินเข้าไปดูเฮ้ยไม่ใช่นี่มันราชามนุษย์เงือกเฮ้ยมึงคือโฮดี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ใน Blox Fruits มันน่าไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ฟาร์มอยู่ดีๆลูกน้องผมไล่กระทืบไอโดเรมอนเฮ้ยไม่ใช่ไอราชามนุษย์เงือกอยู่มาโจมตีใส่กูเฮ้ยมันโคตรแรงเลยนี่เลยปลาฉลามได้ด้วยแล้วมันหำอะไรวะน่ะแล้วมันก็ตายโหงไปซะผมที่ตีมอนอยู่ดีๆมันก็ drop item ให้ผมชิ้นหนึ่งผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรพอมองดูดีๆอ้อมันคือแผนที่ที่เราจะไป New World หรือว่าโลกใหม่ได้นั่นเองผมจะเอาแผนที่นี้ไปส่งให้กับคนที่จะนำทางเราไปผมเดินทางมาที่เกาะมารีนฟอร์ดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคนขายตั๋วที่จะพาเราไป New World นั้นเขาอยู่ที่นี่ผมเอาแผนที่มาให้เขาดูครับว่านี่ผมต้องการจะไปที่นี่ครับเขาบอกว่าได้โอเคเขาบอกว่าเราสามารถไปคุยกับโจรสลัดได้ที่เกาะแรกและเขาจะนำทางเราไปได้เลยแต่ผมนั้นยังฟาร์มเวลไม่เสร็จก็ต้องกลับไปฟาร์มเวลต่อไปและและตอนนี้ผมก็ฟาร์มเวลจน สองพันสามร้อยสาม แล้ว ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องบอกลาเกาะนี้แล้วสิแม่เราอยู่กับเกาะนี้มาตั้งยาวนานเนาะแต่ผมนึกขึ้นได้ครับว่าผมมีของบางอย่างที่ยังไม่ได้ซื้อไว้นั่นก็คือสามดาบแห่งโลกเก่านั่นเองผมไม่รอช้ามุ่งหน้าไปที่เกาะลึกลับที่มีโขดหินเยอะแยะตรงนั้นเกาะแห่งนี้ฝนตกตลอดเวลาผมต้องรีบเข้าไปในถ้ำและผมก็เจอกับ ลูกทานอส <laughs> มึงเป็นใครเนี่ยผมไม่รอช้าลองคุยกับเขาดูเขาบอกว่าเขากำลังตามหาอัญมณีสามเม็ดให้เราช่วยหาหน่อยได้ไหมโอเคได้แล้วผมก็เห็นแล้วว่านี่ไงมันอยู่ตรงนี้เองนี่มึงหาไม่เจอจริงหรือวะเนี่ยมึงตาบอดหรืออะไรวะแล้วผมก็ลงไปเอ้านี่กูเจออีกเม็ดแล้วโอ้มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะและนี่ผมก็เจอ เอ็น พี ซี น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาขายดาบด้วยผมก็ไม่รอช้าที่จะซื้อดาบกับน้องเขาไหนมาดูซิสามดาบในตำนานล้านห้าโอ้โหสิหมดตูดอีกแล้วกูและตอนนี้ผมก็กลายเป็นโลโลโนอาจอนดี้ยังไงล่ะ โคตรเฟี้ยวนี่มันสามดาบในตำนานแต่ไม่เห็นเหมือนสามดาบที่ไอ้พวก toxic มันใช้กันเลยนี่หว่าหรือว่าคนละอันกันวะน่าจะใช่ไหนก่อฟันดิโอ้ skill กระเทนะเนี่ยนี่ปาดอู้เป็นพายุด้วยหลังจากนั้นผมก็ไล่ตามหาอัญมณีอีกเม็ดหนึ่งไหนว่ามันอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้วว้าวซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองโอเคผมก็ไม่รอช้าที่จะเก็บขึ้นมาแล้ว quest ก็เสร็จสิ้นทันทีโอ้ได้ตังค์ด้วยและแล้วก็ถึงเวลาที่จอร์ดี้ต้องโบกมือลาโลกเก่าแห่งนี้แล้วแม่ผมว่าผมต้องคิดถึงที่นี่มากๆเลยได้เวลาแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้ กัปตันเรือบอกว่าเรือกำลังจะออกแล้วผมก็เลยให้ตั๋วเขาก็ถึงเวลาที่ผมจะไปแล้วครับเย้ Welcome to Wano Kuni ฮะตอนนี้ผมอยู่ที่โลกใหม่แล้วพอเข้ามาปุ๊บมีคน airline เลยเฮ้ยทำไมเขา airline กันเยอะจังวะหรือว่าที่นี่มัน toxic ขนาดนั้นเลยเหรอถึงขั้นต้อง airline กันเลยเหรอเขาบอกว่าที่โลกใหม่นั้นมันมีเกาะลึกลับอยู่ด้วยให้เราซื้อ log post ทิ้งไว้เพราะว่าถ้าซื้อไว้เราจะได้รู้ว่าเจ้าทะเลนั้นเกิดตรงไหนและแล้วมันจะมีอีเวนต์พิเศษผมก็เลยไม่รอช้าให้จอร์ดี้ซื้อตั้งไว้เลยนี่รอเวลาผมไม่รอช้าที่จะสำรวจดูว่าที่นี่นั้นมีอะไรบ้างอู้อะไรวะเนี่ยเยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดเลยเกาะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเออมันไม่เห็นเหมือนโลกแรกเลยที่มีเกาะย่อมย่อมเล็กๆแต่ที่นี่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย เอ็น พี ซี ที่นี่เขาเป็นสาวญี่ปุ่นกันหมดเลยดูสิโอ้ใส่ยูกะตะกันด้วยน่ารักจังเลยรับ quest เอ้า quest ไม่ถึงเฮ้ยเขาเรียกเราว่านายท่านด้วยแหละเฮ้ยน่ารักจังเลยทำไมบอสที่นี่มันหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลยดูดิเฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้าตาเขาเป็นกระต่ายวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ๆก็ไอ้บ่าวนั่นมันก็ซัดกระต่ายนี่เฉยเลยเอ้าชิบหายเลยไงมันวิ่งมาหากูช่วยกูด้วยเฮ้ยโอเคใช้ปานวาลีฆ่าตายโหงไปซะมาโลกใหม่ทั้งทีถึงเวลาจอห์นดี้จะต้อง evolution แล้วฮะทุกคนเขานั้นมาจากยุคทีนีเชียนใช่ไหมล่ะใช่แล้วเพราะผมกำลังจะกลายเป็นมังกรได้แล้วในวันนี้ถึงเวลาแล้วฮะที่ผมจะซื้อผลมังกรแต่เราจะเอา Robux มาจากไหนล่ะใช่แล้วตัดเข้าโฆษณาอ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น มี Robux แล้วก็ซื้อทันทีสิครับ รออะไรนี่เลยผลมังกรในตำนาน และให้จอร์ดี้ Evolution กลายเป็นมังกรแล้วจ้า
ซื้อผลเสร็จกูเห็นด้านบนนั้นก็อาละเวงกันมากเลยดูสิโอ้ถล่มทลายโอ้นี่สินะโลกใหม่มันต้อง พี วี พี กันอย่างเมามันผมก็รีบหนีโดยทันทีเดี๋ยวกูตายแน่นอนดูสินุ่มมันไอ้บ่าวนั่นโดนลุมกระทืบผมแอบมาที่เงียบๆเพื่อลอง skill ดูว่ามันเท่ขนาดไหนอู้นี่ฮะเราสามารถปล่อยพลังได้ด้วยแววโคตรเท่ skill X เป็นสายฟ้าส่วน skill C สามารถคำรามได้และแน่นอนว่าเราสามารถกลายร่างเป็นมังกรได้แล้วและและจอร์ดี้กลายร่างเป็นมังกรได้แล้วโอ้ยโคตรเท่ไปเลยและ skill ที่ตอนเป็นมังกรนั้นมันเปลี่ยนไปด้วยโอ้โหโคตรเท่แถม skill ultimate อย่าง skill V เนี่ยสามารถถล่มทลายทุกสรรพสิ่งได้เลยผมไม่รอช้าลองเอามาตีมอนดูดูซิพลังมันจะเทพขนาดไหนโอ้โหเผามอนตายโหงลงนรกไปเลย โดนขนาดนี้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าโลกใหม่เราสามารถสุ่มผลปีศาจได้ด้วยและดูสิคนในโลกใหม่ก็สุ่มผลกันอย่างนี้แล้ววะเนี่ยแม่งเอามากองทิ้งไว้อย่างนี้เลยโคตรไร้ค่าเลยหรือว่าถ้าอยู่โลกใหม่เนี่ยเด็กขอกันตายโหงมาแล้วและที่สำคัญและตอนนี้เกาะลึกลับที่มีเจ้าทะเลนั้นเกิดแล้วเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่จอห์นนี่จะกลายเป็นมังกรและไปถล่มเจ้าทะเลจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปฮะขอตัดจบแบบละครไทยกันเลยถ้าอยากให้ อี พี หน้ามาแบบเร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งแล้วก็แจ้งเตือนทั้งหมดไว้เลยฮะมาติดตามกันว่าจอห์นดี้จะถล่มเจ้าทะเลและและได้สามดาบในตำนานเลยไหมในตัวเดียวคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันฮะว่าจะตัวเดียวได้เลยหรือเปล่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าครับผม
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป